สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึง Green Lantern Brightest Day ใน part สุดท้ายกันแล้วครับผม ต้องบอกเลยครับเหตุการณ์นี้สนุกดุเดือดมากๆครับผม แต่ก่อนที่จะมาเริ่มชม part สุดท้ายกันเนี่ย เรามาแนะนำท่านผู้ชมที่มาใหม่กันก่อนครับผม ให้พวกเขานั้นกลับไปดู part เก่าๆกันก่อนครับ ไม่งั้นจะดูไม่รู้เรื่องนะครับผม ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 เราถือว่าท่านผู้ชมนั้นดูกันหมดแล้วนะครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาประกาศกิจกรรมกันแล้ว ในตอนนี้ผมได้นำหนังสือเดดพูลปะทะธานอสเล่มหนึ่งมาแจกครับ โดยจะแจกให้ผู้คนที่มากดแชร์คลิปของเรานะครับ กฎกติกาการร่วมสนุกนั้นง่ายนิดเดียวครับผม เพียงท่านผู้ชมนั้นกดแชร์คลิปของเราคลิปใดก็ได้ใน Facebook นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับหนังสือเล่มนี้ทันที ประกาศของรางวัลวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม และตอนนี้นะครับก็ได้เวลากันแล้วครับที่จะมาเริ่มฟังเหตุการณ์ Green Lantern Brightest Day ใน part สุดท้ายครับผม ในตอนนี้นะครับพาราแลกนั้นได้เข้าควบคุมร่างกายของเดอะแฟลชแล้วครับผม ด้วยความเร็วของเดอะแฟลชบวกกับพลังของพาราแลกนั้น สามารถเอาชนะฮาวจอร์แดนได้อย่างง่ายดายเลย ยอมรับมาซะเถอะฮาวนายนะกลัว นายนะกลัวที่เพื่อนของนายจะถูกสิงโดยพวกฉัน และในตอนนี้ความกลัวของนายได้เป็นจริงแล้ว ยอมรับมาซะเถอะฮาวว่านายนะมีความกลัว เออใช่ฉันยอมรับว่าฉันเคยกลัว แต่ในตอนนี้นายนั่นแหละทำให้ฉันไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว และในตอนนี้ฉันจะอัดนาย จากนั้นนะครับฮาวก็ลากแบรี่บินขึ้นไปบนฟ้าครับผม เพราะเขารู้ดีว่าแบรี่เนี่ยเร็วมากๆบนพื้นดิน เมื่อเขาวิ่งเนี่ยไม่มีใครชนะเขาได้ ฮาวจึงต้องพาแบรี่ไปในที่ที่เขาไม่สามารถวิ่งได้ครับผม ฮาวนั้นจับแบรี่บินขึ้นไปบนฟ้าครับผม แต่ทว่านะครับพาราแลกนั้นแข็งแกร่งมากๆครับ พลังของมันบวกเข้ากับพลังของแฟลชนั้นทำให้มันสามารถทำลายพลังของฮาวได้อย่างง่ายดาย และในตอนนี้แบรี่นั้นเร็วมากๆครับ เร็วจนกระทั่งเขาสามารถวิ่งบนฟ้าได้ ในตอนนี้ฮาวนั้นต้องหาวิธีรับมือใหม่แล้ว ฮาวนั้นสร้างจรวดจากพลังของเขาขึ้นมา และทำให้เขากับแบรี่นั้นติดอยู่ในจรวดนั่น แล้วก็พุ่งลงมาหม่งพื้นครับ ฮาวนั้นรู้ดีครับผมไอ้พลังแค่นี้ทำอะไรพาราแลกไม่ได้หรอก ฮาวนั้นต้องคิดหาวิธีรับมือแล้วครับผม เขาจะสู้กับศัตรูที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ยังไง และในตอนนี้ฮาวก็นึกไอเดียใหม่ออกแล้วครับผม พาราแลกนั้นน่ะเข้าสิงร่างฮาวมาบ่อย เพราะพาราแลกนั้นชอบร่างฮาวครับผม ฮาวก็เลยนึกไอเดียออกแล้วครับ ล่อมันมาครับผม อ้าวแกไม่ได้ต้องการแบรี่หรอกจริงๆ ฉันรู้ว่าแกต้องการฉัน ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้วไง เข้ามาสิหรือว่าแกกลัวฉัน แกกลัวฉันสินะไอ้พาราแลกเอ้ย ซึ่งดูเหมือนพาราแลกก็จะหลงกลครับผม ข้าเป็นความกลัว ข้าไม่กลัวสิ่งใด และพาราแลกนั้นก็กำลังจะออกจากร่างของเดอะแฟลชแล้วก็พุ่งไปที่ร่างของฮาวจอร์แดนครับ แต่ในตอนนั้นเองครับผมก็มีเสียงเข้ามาขัดจังหวะไว้ หยุดนะพาราแลก นายนะไม่สามารถเข้าสิงฮาวจอร์แดนได้หรอก ฮาวนะมันรู้วิธีที่จะต่อต้านแกแล้ว เจ้าของเสียงเสียงนั้นก็คือวายร้ายปริศนาของเรานั่นเองครับผม แกคือคนที่ตามล่าพวก Entity สินะ ทำไมแกถึงดูเหมือน Guardian เลยล่ะ ข้าไม่ใช่ Guardian แน่นอนสิวะพวก Guardian น่ะไม่มีอารมณ์แบบแกหรอก พวก Guardian น่ะปิดการรับรู้อารมณ์ของตัวเองไปแล้ว พวกเขาน่ะไม่มีอารมณ์หรอก แล้วแกน่ะสามารถควบคุมพาราแลกก็ได้ยังไงล่ะถ้าแกไม่ใช่ Guardian ข้าน่ะเคยควบคุมพวกมันทุกตัว ข้าคือผู้ดูแลรักษามัน และในตอนนี้ข้าจะมาดูแลรักษามันอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้พวกเจ้ามากมายสามารถเข้าถึงพลังนี้ได้ พวกเจ้าน่ะมันโง่เกินกว่าจะใช้พลังที่แท้จริงของมัน แต่ในตอนนั้นเองครับก็มีเสียงเข้ามาขัดจังหวะครับ พวกแกประเมินพวกเราต่ำไปแล้ว ทันใดนั้นเองครับเหล่าแลนเทิร์นคนอื่นๆนั้นรวมพลังกันโจมตีที่ชายปริศนาคนนั้น หลังจากนั้นนะครับเหล่าแลนเทิร์นนั้นก็รวมพลังกันช่วยเดอะแฟลชจากพาราแลกครับผม Entity แห่งความหวังนั้นกำลังดึงพาราแลกออกมา แต่ในตอนนั้นเองครับชายปริศนาคนนั้นก็ได้กล่าวขึ้นมาว่านี่เป็นความผิดพลาดของพวกเจ้าพวกมนุษย์ ในตอนนี้ข้ามีความหวังแล้ว และขอบคุณพวกเจ้าทุกคนที่นำ Entity มาให้ข้า ในตอนนี้ชายคนนั้นได้ใช้พลังบางอย่างล่ามโซ่ Entity ทุกตัวที่มันปรากฏตัวไว้ แกเป็นใครกันน่ะ ตัวตนของข้าไม่ใช่ความลับอะไรหรอก แล้วทำไมแกต้องโพกผ้าด้วยล่ะ ไอ้ผ้าพวกนี้มันเอาไว้รักษาข้าจากสิ่งที่การเดียนทำกับข้าไว้ พวกการเดียนน่ะ มันเนรเทศข้าออกมา เพราะข้าพยายามจะค้นหาความลับของจักรวาล และในตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว ข้าคือโครนานั่นเอง จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่แอทอกซิตัสกับซินเนสโตครับผม ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนนั้นกำลังตามหา The Butcher Entity แห่งความโกรธอยู่ครับ แต่ในขณะนั้นเองครับผมซินเนสโตนั้นก็ได้รับรายงานบางอย่างทำให้เขานั้นต้องบินออกไปก่อนครับ มีภารกิจเร่งด่วนต้องไปทำ ในตอนนี้มีเพียงแอทอกซิตัสคนเดียวแล้ว ที่ต้องตามหา The Butcher ซึ่งแอทอกซิตัสนั้นก็ได้ฆ่าคนและใช้พิธีกรรมเลือดของเขานั้น ระบุตำแหน่งของ The Butcher ครับผม จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ The Butcher ครับ ในตอนนี้ปีศาจวัวกระทิงอันแสนบ้าคลั่งนั้น ได้บุกเข้ามาในเรือนจำครับผม ในขณะที่กำลังมีการประหารนักโทษนั้น The Butcher ที่กำลังหนีการตามล่าของสเปกเตอร์นั้นก็ได้เลือก host ของมันครับผม ชายคนที่สูญเสียลูกสาวไปจากการถูกฆาตกรรม เจมส์คิมแห่งโลก เจ้ามีความโกรธในหัวใจที่ยิ่งใหญ่และในตอนนี้ข้าหิว จากนั้น The Butcher นั้นก็เข้าสิงสู่ร่างของเจมส์ทันทีครับผม แกฆ่าลูกสาวของฉัน แกฆ่าลูกสาวฉัน และแกต้องเจอแบบเดียวกัน ในตอนนี้ The Butcher ได้ host ของมันแล้วครับ สเปกเตอร์นั้นก็ไม่สามารถหยุดมันได้ The Butcher นั้นอัดสเปกเตอร์อย่างเมามันเลยครับผม แกหุบปากไปซะ แกต้องตายไปซะ จากนั้นนะครับ The Butcher นั้นก็กำลังไปฆ่าชายที่ฆ่าลูกสาวของ host ของมัน แกลูกสาวของฉัน เออ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ การขอโทษไม่ถูกยอมรับเว้ย จากนั้น The Butcher นั้นก็กำลังจะลงมือฆ่าครับผม แต่ในตอนนั้นเองก็มีเสียงเข้ามาขัดจังหวะครับผม ในตอนนี้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่แกแล้ว The Butcher ในตอนนี้มันเกี่ยวกับ Red Lantern ทุกคนที่รับใช้ข้า ทุกๆคนนั้นหลงเหลือแต่ความโกรธ และในตอนนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้ความโกรธนั่นตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ใช้มันในทางที่ผิด ในตอนที่แอทอกซิตัสนั้นได้เข้ามาโจมตีบุชเชอร์ครับผม บุชเชอร์นั้นก็ได้เห็นความโกรธในหัวใจของเขา ให้ข้าเห็นความโกรธของเจ้าหน่อย แล้วเจ้าจะเป็น host คนใหม่ของข้า แต่ในตอนที่มันออกจากร่าง host เก่านั้น แอทอกซิตัสนั้นก็ใช้จังหวะนั้นครับ ร่วมมือกับสเปกเตอร์นั้นกักขังเดอะบูชเชอร์ไว้ในตะเกียงของเขา หลังจากที่เรื่องจบลงนะครับแอทอกซิตัสกับสเปกเตอร์นั้นก็แยกย้ายกันครับผม ในตอนนี้แอทอกซิตัสนั้นกำลังไปสมทบกับพวกแลนเทิร์นคนอื่นๆแล้ว จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของ Green Lantern ครับ ในตอนนี้พวกฮาวจอแดนนั้นกำลังรับมือกับโคน่าอยู่ ซึ่งในตอนนี้เองประวัติของโคน่าก็ได้ถูกเปิดเผยครับผม โคน่านั้นเคยเป็นหนึ่งใน Guardian ครับ แต่การทดลองของเขานั้นทำให้เกิด Anti-Matter Universe ครับผม และไอจักรวาลเนี่ยครับเป็นต้นกำเนิดของดาวควาร์ก Anti-Monitor เหล่าสิ่งเลวๆต่างๆในจักรวาลมากมายเกิดขึ้นจากสิ่งสิ่งนี้ครับผม และด้วยเหตุนี้เองครับทำให้ Guardian นั้นขับไล่เขาออกมาครับจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับผม ในตอนนี้ฮาวจอแดนนั้นรับมือกับโคน่าอยู่และบอกให้ทุกคนนั้น พาคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนเดอะแฟตนายไปพักก่อนเร็ว นายยังไม่ไหวในตอนนี้ จากนั้นฮาวจอแดนของเราก็กด combo ชุดใหญ่ใส่โคน่าเลยครับผมอัดจนเละเลยฮะ ในตอนนี้โคน่านั้นถูกกักขังไว้ใน Green Battery อย่างง่ายดายโคน่านั้นมันจะกระจอกอะไรปานนี้ ไม่ว่าแกจะเป็นใครก็ตามนะฉันจะส่งแกกลับไปในห้องขัง แกคิดว่าแกขังข้าได้จริงๆงั้นหรือพาแลกถูกจับขังได้เลยทำไมแกจะขังไม่ได้ล่ะ แล้วแกคิดว่าใครอ่ะที่เป็นคนขังพาแลกไว้ ใครเป็นคนสร้างไอ้สิ่งพวกนี้ขึ้นมา พวก Guardian นะอาจจะสรรเสริญแกว่าแกเป็น Green Lantern ที่สุดยอด แกรู้อะไรไหมพวก Guardian ก็ยกย่องข้าอย่างนั้นเช่นกัน แต่เมื่อแกนะทำอะไรเก่งเกินไป เมื่อแกเก่งเกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถควบคุมแกได้ พวกเขาก็จะทำลายแก ในตอนนี้พลังของฮาวจอแดนนั้นลดลงเรื่อยๆครับผม แต่ในตอนนั้นเองแอทรอกซิตัสนั้นได้เดินทางมาถึงพอดีครับผมแอทรอกซิตัสนั้นเข้าโจมตีโคน่าทันที โคน่านั้นสามารถรับมือแอทรอกซิตัสได้อย่างง่ายดายครับผม เขาจัดการแอทรอกซิตัสกระเด็นมาไกลเลยครับ แต่ในตอนนี้เองพวกฮาวจอแดนก็ได้รับข่าวดีแล้วเหล่าแลนเทิร์นคนอื่นนั้นได้อพยพผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปแล้ว ในตอนนี้เขาได้รวมพลังกันและเข้าต่อสู้กับโคน่าอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าโคน่าที่ครอบครองพลังของ Entity มากมายมหาศาลนั้น ก็จัดการอย่างง่ายดายครับ เขาสั่งให้ Entity แห่งความโลภนั้น จัดการพวกเขาอย่างง่ายดายสิ่งที่พวกแกนึกคิดเป็นของข้าทั้งหมด ความทรงจำของพวกแกทั้งหมดเอ้ยจงมาเป็นของข้าซะ ในตอนนี้เหล่าแลนเทิร์นทั้งหมดนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ โคน่านั้นสามารถจัดการพวกเขาได้อย่างง่ายดายและในตอนนี้เองเขาก็สามารถรู้สึกได้ว่าแอทรอกซิตัสนั้นนำบูชเชอร์มากับตัวเขาด้วยแอทรอกซิตัสนั้นเก็บบูชเชอร์ไว้ที่ไหนกันแน่นะจากนั้นนะครับเขาก็ค้นไปในความทรงจำของแอทรอกซิตัสแล้วก็รู้ได้ครับผมว่าแอทรอกซิตัสนั้นกักเก็บบูชเชอร์ไว้ในตะเกียงของเขาโคน่าผู้เป็นคนสร้างตะเกียงครับผมเขารู้กลไกทุกอย่างของมัน โคน่านั้นดึงเดอะบูชเชอร์ออกมาได้อย่างง่ายดายครับผมและในตอนนี้เองเขาก็ใช้พลังของเขานั้นผนึกเดอะบูชเชอร์เอาไว้ แต่ในตอนนั้นเองครับฮาวจอแดนก็มาขัดขวางไว้ได้ทัน แกจะไม่มีวันได้มันไป ถ้าข้าทำหน้าที่ Green Lantern อยู่ทำไมจะไม่ได้ล่ะข้าจะทำให้พวกเจ้าดูเอง จากนั้นโคน่านั้นก็ยิงพลังของเขาใส่แลนเทิร์นทุกคนอ้าวเมื่อแกเป็นนกที่บินสูงเกินไปนะพวก Guardian ก็จะลากเจ้าลงมา เจ้าน่ะสามารถรอดมาได้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่เจ้าจะรอดได้กี่ครั้งล่ะ จากนั้นนะครับก็มีเสียงเรียกฮาวให้ตื่นขึ้นครับ ในตอนนี้ฮาวได้หมดสติไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น นายแพ้ยังไงล่ะฮาว ในตอนนี้นั้นฮาวได้ถูกนำมาในอาคารของ Justice League ครับผมแบทแมน เดอะแฟลชซูเปอร์แมนนั้นอยู่ต่อหน้าพวกเขา นายแพ้แล้วฮาว ในตอนนี้ฮาวจอแดนที่เพิ่งได้สติมานั้นก็รีบถามไถ่เลยครับ โคน่าเป็นยังไงบ้างล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น โคน่าจากไปแล้วฮาว เขาจากไปพร้อมกับ Entity ในตอนนี้พวกเรามาช่วยนายแล้วฮาวแฟลชแบทแมนซูเปอร์แมนนั้นพร้อมใจที่จะมาช่วยฮาวจอแดนแล้วครับฮาวจอแดนก็บอกครับผมโคน่านะมีพลังมากมายมหาศาลแบร์รี่อเลนก็เลยบอกครับ ตอนนี้เราได้เรียกเพื่อนของเรามาแล้วแหละแต่ในตอนนั้นเองครับเหล่าแลนเทิร์นสีอื่นๆที่เหลืออยู่นั้นก็ teleport มาหาฮาวจอแดนครับผมนายต้องไปร่วมสู้กับเราฮาวจอแดน ซึ่งฮาวจอแดนก็ตกลงครับผมแบทแมนซูเปอร์แมนเดอะแฟลชนั้นก็งงครับทำไมฮาวจอแดนนั้นไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากพวกเรา จากนั้นฮาวจอแดนก็บอกครับผมฉันขอโทษนะ จากนั้นฮาวนั้นก็วาร์ปหายไปพร้อมกับแลนเทิร์นคนอื่นๆ และนี่นะครับก็จบเรื่องราว Brightest Day Green Lantern ของเราแล้วครับผม หากท่านผู้ชมนั้นอยากดูต่อก็บอกกันมาได้นะครับ ซึ่งเราจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมนั้นบอกมาครับ ถ้าอยากดูมากๆเนี่ยเราจะเอาเหตุการณ์เนี้ยมาทำก่อน Flashpoint ครับผม หรือหากท่านผู้ชมนั้นอยากดู Flashpoint มากกว่านะครับ ก็จะทำ Flashpoint มาก่อนครับ บอกกันมาได้ด้านล่างนะครับ กด 1 คือเอาเหตุการณ์ War of the Green Lantern นะครับ แต่ถ้ากด 2 นะครับ จะเป็นเหตุการณ์ Flashpoint นะครับ กดโหวตกันมาเยอะๆเลยนะครับผม และวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ หากท่านผู้ชมนั้นยังต้องการเหตุการณ์ไหนก็บอกกันมาได้นะครับ เรื่องราวใดๆก็ตามบอกกันมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ